อีหลีหม้องตัวนั้น
เออ
เอ้า
เอาพี่น้องบัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลี้ยงนกกระจอกเทศเด้อมื้อนี้
มัน ฟาร์มนกกระจอกเทศ
อยู่ฟาร์มข่อยนี่ละฟาร์มข่อยนี่ละนกกระจอกเทศข่อยเลี้ยงไว้อยู่นี่ล่ะ
ตาหึง
เอาตึงโดนแล้วนี่แต่ข่อยมาอยู่สวีเดนล่ะ
เออ
ข่อยก็เที่ยวมาเลี้ยงมันดูอยู่ มันก็ซ้ำของข่อยล่ะพี่น้องมันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านข่อยนะ
เที่ยวมาดู เอาอีกแล้ว มาตู้อีกแล้ว ตู้ฟาร์มเอ้าไหนมันยางมาและไปยางพาไปเบิ่ง
ฟาร์มนกข่อยล่ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องทางนี้ก็เป็นฟาร์มงัวที่พี่น้องนี่เนี่ย
นั่น ยืนทาซุมลบอยู่นั่น
เออ ทางนี้ข่อยก็เลี้ยงงัว
ทางนี้ข้อยก็เลี้ยงนกกระจอกไว้
เออทางนี้ข่อยก็เลี้ยงนกกระจอกไว้
เออ
น้องเนี่ยเออยังว่าอันยามนั้นข่อยก็ได้มาเก็บไข่มันอยู่พี่น้อง
อืม
ได้ไปเก็บไข่มันอยู่
เก็บไข่นกกระจอก
เก็บไข่นกกระจอกเทศ
เอาค้อนปอนทุบก็บ่แตก
มันเป็นหยังนี่มันเห็นข่อยมันข่อยมันมันว่าข่อยเป็นเจ้าของอันมันจังยางมาหาข่อยพี่น้องเออมันเป็นหยังนี
มันลึงเด้น่ะ นั่น เขาเจ้าอั่นเลี้ยงขายเนื้อหม้องเนี่ยมันมีอยู่เมืองนี่ก็มีอยู่หม้องเดียวเนาะนกกระจอกเทศมีอยู่หม้องฟาร์มนี่ฟาร์มเดียว
่ เออ มีอยู่นี่ล่ะนี่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่ล่ะบ่ไกลจากหมู่บ้านบ่ไกลกันดอกพี่น้องอืม
อืม ใกล้ๆ อืม มันมีหลายอันเข้าไปทางในนั่นหลายอยู่จ้าเข้าไปทางในหม้องเพิ่นเลี้ยงไว้เยอะอยู่เพราะว่าเขาเจ้าขายเนื้อมัน
เอาพี่น้องทายว่านกกระจอกเทศมันมีจักตีนว่ามัน
นิ้วมันนั่นบ่
เออมันมีจักนิ้วสนอกมีสองตีนด้วย
มีสองตีนน่ะเนาะคันคันนก <laughs> ว้าย นกกระจอกเทศมีจักตีนปะนะ
คันสิมีตีนเดียวก็สิไม่ได้ตีน
<laughs>
ข่อยว่าข่อยว่าสิถามหมู่เจ้าว่ามันมีจักนิ้วข่อยมันลืมข้าว
นกกระจอกเทศมันมีตีนเดียว มันยะมันอันกระโดดย้องย้องเอา โอ้ย
ข่อยเพราะว่าสิว่าจักนิ้วข่อยเลยลืม
<laughs> จักตีนปะนะ ไปแล้ว มันไปแล้วโอ้ยย่างไปพุ่นแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยมันตกใจมันยันนะมีหน่อยตีนกูกัน
<laughs> มันมันยานมึงไปเฮ็ดให้มันเหลือตีนเดียวติมันเลี้ยง อัน
มาเลี้ยงงัวพี่น้อง
เลี้ยงนกเลี้ยงงัวมื้อว่างพี่น้องนี่ล่ะ
โอ๊ย
บางบางมื้อก็พาไปเลี้ยงม้าเลี้ยงไอ้แกะ <laughs> มื้อรุ่นสิไปเลี้ยงหยังอีก
อืม
มึงเข้าไปหามันวะมันสิตำมึงเด้เนี่ยมันสิแล่นตำใส่หัวมาเด้นี่สีเสือมึงแม่
กินเสือข่อยทำบ่แซ่บดอกเสือข่อย
<laughs> นั่นมาแล้วมาแล้วลุ่มมึงแล้วกูแล่นขึ้นรถก่อนเด้อ
อืม มันบ่แซ่บดอกเสือข่อยอืม
<coughs> ตัวนี้แม่หนามันเป็นดูๆเนาะตัวสีน้ำตาลนี่เนาะ
เออ
เป็นหนาบ่ friendly เลยอะ
มันบ่ดุดอก
เอาเอา
เอ้า
มันคันแม่นต้มตีนนกกระจอกเทศนี่มึงว่าสิแซ่บบ่คือตีนไก่บ่มึงว่า
โอ้มันบ่คือปานใดแล้ว
<laughs> มันคือว่าต้มตีนนกกระจอก
มันสิแหนได้บ่
อ๋อก็ต้มโดนๆแม้แต่ตีนวัวตีนควายยังต้มแหม
เขาเจ้าขายอยู่เด้
ขายตีน <laughs> แม่นบ่กูจะพาไปซื้อลองกินว่าซั่น
เออ แพงอยู่ดินี่นี่เขาเจ้าขายอยู่นี่ข้างในนี่เขาเจ้าขายเนื้อมันตัวพี่น้องเขาเจ้าขายเนื้อมันโลละแล้วแต่แล้วแต่สิ้นส่วนดอกบางส่วนกับพัน
เออ เห็นปะ อืม อืม เอออืมอืมบ่เฮาไปนี่บ่
ฮะ
ลองลองเข้าไปซื้ออั่น
ตีนมาบ่ตีนมาต้มบ่
ตีน มันเขาเจ้าถิ่มมันบ่ขาตีน
โอ้ยมึงจะให้ ก็สิทิมมันละ
ขอขอบอกว่าเอาไปต้มให้หมาอยู่เฮียน
มาตัวใดมาตัว
หมาตัวใหญ่ๆนี่แหละ ขอหมู่เจ้าสิถิ่มให้ขอข่อยขอเจ้าข่อยสิไปต้มให้หมาข่อยกินว่าจั่งซี้แต่ว่าก็เอามากินเองเฮียนบ่ได้เลี้ยงหมาแล้วบอกว่าจั่งซั้น
อืม อืม ขนมันเริ่มร่นแล้วพี่น้องตอนนี้
อืมขนมันโลน
อืม
มันคือโลนว่าขนมันช่วงนี้
เอามันไทยขนตัว
บ่
อ่ามันไทยขนช่วงไทยขนดิ
อืม มันก็บ่ได้ย้านคนเดะอืม
บ่บ่บ่มันบ่ย่านคนดอก
อืม
ไปเฮามาเมื่อเถอะบัด
ไปไปซั้นเราก็ลาพี่น้องไป
ไป ไปพี่น้องฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้สองเอ้ยน้องในเด้อจ้าสวัสดีจ้า